สวัสดีอีกทีหนึงครับพี่น้องนะครับ ระหว่างเดินทางกลับบ้านนะครับก็มาทดสอบกันสั่นของ vivo V20 Pro นะครับ ที่ขวัญใจชาวทุ่งออกใหม่นะครับ เพื่อเอามาถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับจะบ่ได้วิ่นหัวอีกต่อไปนะครับ อ่ะเอาธงเขางามๆระหว่างทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กับอีแหบคู่ซีบนี่แหละนะครับ พี่น้องอ่ะไปเลยพี่น้องนะครับ อ่ะทดสอบกันสั่นไปในตัวเนาะพี่น้องเนาะเอาวิวสองข้างทางไปเบิ่งน้ำมันสิกันสั่นได้ดีส่ำใดนะครับ อ่ะไปเลย อ่ะระวังสองข้างทางนะครับ พี่น้องป่าเขานะครับกำลังเขียวงามเลยนะครับ ระหว่างทางกลับบ้านครับพี่น้องนะครับ vivo V20 Pro นะครับพี่น้องราคา10,000นิดๆนะครับ อ่ะเอาใหม่พี่ให้น้องเบิ่งเนาะนะครับมันติกันสั่นได้ซ้ำใดนะครับ เปิดระบบกันสั่นแล้วก็ขับมอไซค์พี่น้องนะครับอ่ะเอาธงเขางามๆมาฝากพี่ฝากน้องระหว่างทางกลับบ้านนะพี่น้องเนาะ กลับจากโคกหนองนาเมื่อไปทำงานตามปกติไปนี่นะครับเสาร์อาทิตย์พ้อกันไหมอยู่โคกหนองนาพี่น้องเนาะ ระหว่างทางก็เอาวิวงามๆของป่าเขามาฝากพี่ฝากน้องของทางกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เส้นทาง ท่าเชียงเครือปากอนะครับ ผ่านทางหนองโขงเจียนอ่ะเขาเจ้ากำลังงามพี่น้องนะครับ สองข้างทางนะครับ อ่ะโอนหลุมตัวยังไปเนี่ยนะครับ มันสิเป็นจังไดเป็นตะวินบ่ ไม่ใช่ว่าเออคำมันกันได้อีหลีก็สิไข่เรากูสิบ่ได้หากบ่นี่ว่าซั่นว่า ก็บ่ทราบว่าหากย้อนวินวิดีโอ หรือหากย้อนการนำเสนอ <laughs> นะครับอ่ะบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเบิ่งนะครับ วิวสวยๆสองข้างทางท่านนี้กับป่าเขาป่ายาง นะครับพี่น้อง ทางนี้กับป่าเขานะครับอ่ะจริงๆทงนี่เขางามๆพี่น้องหน้าเขางามตรงนี้นะครับ มาปันพี่ปันน้องเบิ่งเนาะนะครับ กับถนนลูกรังสวยๆวันเสาร์แดดแอมแซมพี่น้องนะครับฝนบ่ตกนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งหลังจากเฮ็ดงานซอยนางเอกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดินทางกลับบ้าน เพื่อจะไปจัดเตรียมห้องประชุมนะครับมื้ออื่นจะมีการประชุมประจำเดือนของสภาอบตเนาะ นะครับหน้าที่พันโลงพี่น้องนะครับ มาปันพี่ปันน้องเบิ่งนะครับพี่น้อง ข้าวสวยๆนะครับ อันนี้กับป่ายางนะครับพี่น้องอันนี้ถนน ทดสอบที่บ่โดนอะไรดอกพี่น้องประมาณจัก4-5 นาทีก็คงจะปิดเนาะเพราะไอ้หัวว่ามันกันได้ว่า vivo V20 Pro สมกับที่เขาเจ้าโฆษณาบ่นะครับวิดีโอนิ่งเนียบว่าแต่เด็ถ่ายได้สมจริงว่าซั่น ท่านผู้ชมสิบ่วุ่นวิ่นหัว หรือปวดหัวหรือพ่วนท้องอีกต่อไปว่าซั่นเด้อ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะมันสิคือโฆษณาบ่คือสิหากหนักกว่าเก่า <laughs> หาแต่ได้กติส้มมาได้ไม่ใหญ่เด้อนะครับ อ่ะนี่ละสองข้างทางนะครับป่าเขาสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ฝนบ่เท่าใดนะครับ ฝนบ่คักปานใดนะครับ เพราะท่งนี้คือใบโป่งคงโน่งเนี่ย หนักปุ๋ยบ้างนะ ไปพี่น้องเบิ่งนะครับ ป่าข้าวสวยๆ ชมวิวสองข้างทางพี่น้องนะครับ ระหว่างทางกลับบ้านเนาะ เพราะว่าทางนี้ขุดสระปลูกกล้วย คนหันมาเฮ็ดเกษตรพอเพียงหลายเด้อพี่น้องนะครับ ลำพังเฮ็ดแต่นาข้าวซื่ออาจจะบ่พอกินอีกต่อไปนะครับ ด้วยสถานการณ์ที่บ่ค่อยสิดีปานใด จากโควิดโควิดนะครับพี่น้อง ข้าวยากหมากแพงนะครับ ยุคนี้แม่นเลยละบาดนี้ แต่ว่าคันผู้ใดมีการเตรียมพร้อม มีการป้องกันที่ดี ก็บ่มีผลกระทบปานใดเนาะ อย่างเช่น การเฮ็ดเกษตรแบบพอเพียงพี่น้องนะครับ สามห่วงสองเงื่อนไข มีภูมิคุ้มกันนะครับ มีเหตุมีผลนี่ก็บ่มีผลกระทบเนาะนะครับ สำหรับท่านที่อยู่แบบประมาท ใช้ชีวิตไปม่วนๆ มื้อๆ เว็นๆ พอเจอปัญหาปั๊บมากะมีผลกระทบทันที ถ้าแต่เงินสนับสนุนจากรัฐบาลก็จักสิได้ส่ำใดเนาะนะครับพี่น้อง เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาปันพี่ปันน้องเบิ่งนะครับพี่น้อง ระหว่างทางกลับบ้านพร้อมกับทดสอบกันสั่นของ vivo V20 Pro ให้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ บ่ได้ถ่าย 4K เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ายามไปอัพลงมันก็เป็น 1080p คือเก่านะครับ 4K บ่มีความหมาย เพราะว่าโปรแกรมมันให้เท่านั้นเนาะ ก็ถือว่าชัดดีดอกนะครับ คงจะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เอานะครับ ทดสอบกันสั่นเรียบร้อย คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่อีกพี่น้องนะครับ คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์เป็นกำลังใจคือเก่านะ เอาเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่ว่านะครับ นะครับ ก็จะสะดุ้งก็ดีใจเนาะพี่น้อง มีพี่น้องเขามาเบิ่งนะครับ 100 หนึ่ง 200 5 คน 10 คนก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าตั้งใจนำเสนอพี่น้องนะครับ บ่ได้มุ่งหวังว่าจะต้องมีผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำมีหยังมากมายหลวงหลายเนาะ เอา เว้าหลายแล้วพอพี่น้อง นี่น่าจะเป็นข้าวไฮ่เพิ่นนี่พี่น้องเนี่ย เพิ่นใส่ข้าวไฮ่กับป่ายาง เอาก็งามคือกันนะครับ ขนาดโน่นๆ เนาะ ขนาดโน่นๆ ก็ยังงามพี่น้องนะครับ แต่เพราะว่าพืชข้าวเนี่ยเป็นพืชปลูกข้าวน้ำหน่อยก็ได้กินได้พี่น้องเนาะนะครับ ข้าวไม่ใช่พืชน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เพียงแต่ว่าเป็นพืชทนน้ำซื่อๆ เท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ ปิดให้เห็นหน้าจักหน่อย เห็นแล้วเนาะ <laughs> พุ้นละ ไปทางหน้าพุ้นละบัดนี้